สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้โพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า มิตรภาพดีๆ เขามีให้ตลอดเวลา ทั้งต่อหน้าสื่อ หรือลับหลังสื่อ แต่มันไม่ใช่ไงไอ้ดารา รักเขาเหลือเกิน ตอนเวลาต่อหน้ากล้อง ดูหน้าทนายสิ เขาอยากให้กอดหรือเปล่า อ้อมกอดที่ไร้ความจริงใจ ใครๆเขาก็มองออก กูละสงสารทนายจริงๆ ที่ไปทางไหนก็โดนด่า จะช่วยก็โดนด่า ไม่ช่วย เอฟ ซี ข้างไข่ มึงก็ด่าเขา งานนี้กูว่าหวยออกทนายนี่แหละ น้ำสารสุด ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า โถโถ จอมสร้างภาพครับ คนที่เขาแสดงความรักกัน หน้าตาเขาคงไม่แบบนี้นะครับ พระเอกให้ถอดหมวกเดี๋ยวนี้ เห็นคุณทนายโพสต์ว่าจะตามเรื่องเครื่องดักฟัง รอลุ้นอยู่ว่าใครเป็นเจ้าของซิม แสดงเองมั้งคะ ถ้าอยากรู้จริงเช็คได้ค่ะ เนาะเนาะถ้าอยากรู้จริง ทำไมไม่ไปเช็คดู โดนพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้า ตัดหางปล่อยวัด ดาราเสียหน้าไง เลยหาเรื่องให้เป็นข่าว สร้างเรื่องให้พี่หมอปลา พี่น้ำฟ้า ถูกมองในแง่ลบ ทั้งทั้งที่พี่ทั้งสอง ช่วยฉุดขึ้นมาจากโคลนตม คิดแบบเดียวกันเลยค่ะ ว่าเห็นมาเป็นเดือนละ ว่างั้น ในเมื่อมีซิม ทำไมไม่เช็ค ตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมคะ ก็มันเสี้ยมให้ เอฟ ซี ข้างไข่ มันด่าหมอปลาไง มันร้ายจนเราคิดไม่ถึงเลยล่ะ ใช่ค่ะ กัลยาณมิตรไม่คิดรักษา หายากกว่าเงินทอง แต่คงไม่ใช่ กับชยพและสพ เพราะเล่นละครบีบน้ำตา ได้เงินมาง่ายนัก เรื่องรักษามิตรแท้ ทิ้งมันไปเลย ถ้ากูเข้าป่าไปเจอดารากับงูพิษ กูนี่เลือกตีดาราก่อนเลย ดูแล้วทรงดาราน่ากลัวกว่างูพิษเยอะว่ะ เหมือนโหยหาความรักจากคนที่คิดว่าจะช่วยตัวเองได้ว่ะ หน้ามันยังกับคนรั่วฮ่าฮ่า ทนายแม่งหนีสุดชีวิต คล้ายๆจะขยะแขยง คุณทนายหมายเลขบาร์โค้ด กับยี่ห้อที่มีนี่คะ ช่วยเอาไปตรวจเลยค่ะ อยากเห็นหน้าคนตอแหลค่ะ ดาราซื้อเองไหม ฮ่าฮ่าคิดเหมือนกัน จากที่ติดตามข่าวมา ใครที่เข้าไปช่วยเหลือคนพวกนี้ แล้วกลับโดนว่า โดนด่า โดนแจ้งความ คนพวกนี้ไม่เคยออกมาปกป้องใครสักคนเลย ใช่ค่ะ จริง เห็นแล้วก็สังเวชมันเนาะ อย่าให้เขาด่าฟรีเด้อคุณทนาย ช่องแปดตอนนี้เลยค่ะ ทนายโนบิตะจะถอนตัวแล้ว ทนายบอกมึงไปใส่แมส ให้มันถูกวิธีก่อน กลัวกูติดโควิด วิญญาณกลับเข้าร่างไม่ได้ ทนายหันหน้าหนี คงขยักขยงจัด ทนายบอกอย่ากอดนาน เดี๋ยวติดขี้กรากขี้เกลื่อน ใส่แมสไม่ถูกวิธี กูว่าตัวกูไม่สามารถ ทำเป็นอาชีพทนายความได้ กูนับถือคนที่เป็นทนายความนะ ต้องสามารถแยกแยะ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ได้ คนเดียวแต่สองหน้าอันตรายที่สุด ตอนมันพ่นพิษใส่นี่แหละ ได้ข่าว เอฟ ซี มันบูรี่นักข่าว สามสิบสอง สามสิบสี่ แถมเมียมันด่านักข่าวอีก ยอทบขี้ข้ามันก็ไร้ด่านักข่าว ด่าแล้วลบควายจริงๆ ใจคอจะให้เขาอวยพ่อมันอย่างเดียว มันก็จริง แต่หายห่วงได้ ลองใครด่าทนาย เกี่ยมตัวรับบัตรส่งความสุข ไปนอนกอดกันได้เลย ตีบทแตกจริงๆ ใครที่จำเป็นต้องมาเกี่ยวข้อง กะเหี้ยหนองใน บอกเลยนะ สวยทุกคนเลย ทนายโนบิเหม็นความเน่าละมั้ง ถอยออกมาดีกว่า จะไปช่วยทำไม ขนาดเราเคยสงสาร ยังถอยเลย สงสารแต่หมอปลาที่ช่วยคนแบบนี้ ทนายบอก กูว่าแล้ว ไม่น่าหาทำเลยฮ่าฮ่า จงเชื่อในกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมกำลังทำงาน รอไม่นาน แต่ได้ทุกคน ว่าแต่ว่า เอาจริงๆด้วย สงสัย ข่าวหมู่บ้านนี้มีประโยชน์ อันใดต่อประเทศชาติ นอกจากเหาฉลาม ยูทูบเบอร์ ได้หากิน รอดูนะแอด เห็นช่องอะไรนะ มันลงไว้ว่า ดาราจะปลูกบ้านใหม่ให้ทวดเข็ม เปิดรับบริจาค อารกแน่แท้ ทนายอย่าหาทำ โปรแม็ก หารือ หารือ สลับร่างสร้างรักอีอี หยอกหยอกนะครับ ไอ้หนองในมันว่า ถ้ารู้ตัวคนทำ ถ้าอยู่ใกล้ๆ คงไม่เตะกะลังโถโถ กลับจากปทุมธานีก็ไม่ยอมกักตัว ยังจะไปกอดเขาอีกนะ แสดงเองกำกับเอง ไม่รักษาระยะห่างว่ะ โควิดน่ะ จริงๆละ สงสารทนายพอๆกับสงสาร พี่ฟ้าหมอปลาเลยค่ะ สวมแมสใต้คางคุณทนายวันวัน ค่อยบ่ด่าดอก ค่อยแค่เสียความรู้สึกซื่อๆ หมดกันเลยเนาะลุงพลคนซื่อ หน้าตาคุณทนาย ขยงขยง เล่นละครเก่ง ดารากกอก ทนายโนบิ เหม็นกลิ่นตัวมั้ง ถ้าหวยออกที่ดารา แล้วจะมีอะไรตามมาไหม อยากรู้จัง กลัวจะไม่ใช่ มันไงคราวนี้ แม่งคงหยิ่งพยอง พองขน ทั้งผัวทั้งเมียแน่นอน ฟังข่าวอมรินทร์ตอนที่สัมภาษณ์ ฟังแล้วมันคายเคืองหูชิป หน้าตาเจ้าเล่ห์ แยกทางไม่เอาดารา มาดามแล้ว สะใดสะใดรอจ้า จะเอาภาพออกสื่อ คารวย สร้างจนดูชิน หน้าตาสิมองกล้องแบบไทยๆ ทนายก็ทำหน้าแบบโควิดโควิด เหม็นเหม็นเพลียใจจัง ขอให้จ้างทนายคนใหม่นะ สงสารทนายการ์ตูน แต่ละรูปน่าสมเพช ทนายระวังการสัมผัสด้วยค่ะ โควิดนะคะ คนที่ดูแลความสะอาดสม่ำเสมอ ยังติดได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ทนายโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง น่าสงสารจริงๆ สงสัยเคยทำกรรมร่วมกันมา ดูแววตาดิ ตาขี้โกง ตาไม่มีความจริงใจ รายต่อไป ทนายโดนเทชัวจ้า ดูแล้วคงอึดอัดน่าดูนะคะคุณทนาย ขอบคุณค่ะ จากชาวโซเชียล